สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายยามมือแหลงจ้า มื้อนี้หลังจากเสร็จภารกิจ เข้าไปยังก็บ้านไม่ช่วยไปยังก็ไปส่งยังก็
ไปส่งของจ้า
ไปส่งของจ้า ไปส่งของมื้อนี้ทั้งหมดสิบสามบ้านจ้ะ สิบสามบ้านเนาะจ้ะที่ข้างๆอยู่จะทยอยส่งไปทุกบ้านนะจ้ะเนาะซ่าแน่จ้ะต้องขออภัย ตอนนี้หนูได้กินขนมแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะเพราะหนูเก็บตังค์
หนูไม่ต้องหนู อ่าหนูเก็บตังค์ซื้อใช่ไหมคะ อ่า หนูเก็บตังค์ซื้อ
ร้อยหกสิบบาทเนี่ย
แต่หนูอย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย หนูต้องกิน
แม่ มันจะเป็นเบาหวาน
อ่า มันจะเป็นเบาหวานห้ามกินเยอะ โอเคแล้วนะจ๊ะ
เป็น ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้แววตาจะเดือไปเห็นอะไรมองไกล
<laughs>
ก็อยากกินไปหยุดอยากอยากก็อยากกินไปหมดเลย
อย่ากินไปหมด อืม อร่อยปะลูกแซ่บปะ
หนูหยุดกินไม่ได้เลย
ให้กินวันละครั้งพอ แต่ไม่ต้องกินเยอะ เนาะโอเคป่ะลูกนะคนเก่ง มาส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านจ้ะ มาส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านเมื่อเนี่ย อ่า ทุกท่านให้กำลังใจมา เตยกับลูกตาลกับต้าลูกตาลกับมาส่งกำลังใจให้จ้า เฮ็ดจังไหนส่งกำลังใจให้ไหนได้หัวใจเฮ็ดจังไหนลูก หัวใจเฮ็ดจังไหน ทำยังไงอย่างนี้เหรอ โอ้ยอีแม่เฮ็ดน้ำบ่เป็นดอกว่าว่า
ตรงนี้มันเหมือนหัวใจ
ว่า มันหัวหัวใจโอ้ส่งกำลังใจให้ทุกๆท่าน สู้สู้ สู้สู้ๆเนาะจ้ะเนาะ
ต้องแข็งแรง
ต้องแข็งแรง เดี๋ยวเดี๋ยวมือใด
เจ็บนิ้วก้อย
เดี๋ยวมือใดว่างเว้นจากภารกิจหลายๆอย่างเดี๋ยวสิให้ลูกตาลเฮ็ด
ขอบคุณค่ะ
ให้ลูกตาลเฮ็ดอย่างดีฮะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกตาลเฮ็ดอย่างดีฮะ
ร้องเพลง
พี่น้องอยากให้ลูกตาลเฮ็ดหยังจ้า คอมเมนต์มาเด้อจ้าคอมเมนต์มาไว้เลยว่าอยากให้ลูกตาลเฮ็ดหยัง
ออกกำลังกาย
ร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลง ร้อง
ร้องเพลงจ้ะ ร้องเพลงจ้ะ
จ้ะ
เอ่อ ส่วนออเดอร์ของมื้อนี้เดี๋ยวเตยจะเข้าไปเช็คในเพจนะจ๊ะแล้วก็ เอ่อเลขรหัสไปเลขเลขอะไรนะ พัสดุเนาะ เลขพัสดุเดี๋ยวเตยลงไว้ในเพจนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะจะขาวหนึ่งด้วยจ้ะเพราะว่าเตยยังไม่ได้อันอัพรูปลง เดี๋ยวจะเอาไป ไว้ในเพจเนาะมีซื้อท่านใดเนี่ยเข้าไปเช็คเบิ่งกันได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ส่วนท่านที่ยังไม่ได้มีซื้อก็คือ รอของว่าวันถัดไปจ้ะรอของมือถัดไป จะเร่งมือเฮ็ดให้แล้วละจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดให้ทันพี่น้องเนี่ยผู้ลางคนก็อยากเอ่อก็เกรงใจเนาะจ้ะเพิ่นเพิ่นโอนเงินเข้ามาแล้วก็ก็เกรงใจสุผู้สุคนจ้ะแต่ก็ขอบคุณที่ยังเข้าใจว่าอันรอได้จ้ารอได้บ่เป็นหยังน้องเตยบ่รีบจังซี่ค่ะก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆค่ะอีหลาเฮ็ดหยังมันหยังลูก
เวลาเฮ็ดเมียง เนี่ย
ยิ้มสวยๆว้ายเฮ็ดหยังเลย ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเยี่ยมอ่าท่านใดอยากเห็นลูกตาลเฮ็ดหยังคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะเด้อ ลูกตาลบอกว่า อ่า คอมเมนต์ได้หลายที่สุดลูกตาลเฮ็ดอันนั้นให้เบิ่งโอเคปะ
เฮ็ดอีหยังเนี่ย
เดี๋ยวต้องเบิ่งคอมเมนต์ว่าผู้ใดคอมเมนต์หยังมาให้อีหลาเฮ็ดหยัง
เรียน
บ่ นั่นมันถูกใจหลายสุด
อ่าคอมเมนต์คอมเมนต์ใดที่ถึงใจหลายที่สุดใช่ลูกตาลเฮ็ดอันนั้นนะ
แม่ เขียนแม่ เขียนซองสามกระดาษได้บ่พ่อแม่มีเป็นร้อยหมื่นอัน
โอ้ได้จ้ะ
เฮ้ยทอมมี่
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะนะ
ไป
ขอบพระคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี อันอีหลาปายแล้วก็ เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกเนาะค่ะขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของช่องต้าวลูกตาลฝากช่องต้าวลูกตาลนี่ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยจ้าสาธุสาธ
สาธุสาธุทุทุ
ุ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ พี่หญิงเล็กสวีเดนนะคะที่สนับสนุนคะแนนมา หนึ่งพัน คะแนนสำหรับสมเนื้อสมหมูอ่าเอาไปถวายพระเนาะค่ะ พี่หญิงเล็กพี่หญิงเล็กว่าเอาที่ว่า
แม่
สะดวกแล้วค่อยเอาไปไปถวายพระ อาจจะเป็นวันวันพระก็ได้ค่ะวันพระเพราะว่าพี่น้อง อ่า ญาติโยมเพิ่นไปวัดหลายเอาอาจจะเอาไปวันพระก็ได้เนาะจ๊ะเนาะอาจจะเป็นวันพระหน้าพร้อมกับอ่า ยายแดงแล้วว่าวัน วันพระนาแล้วเสีย ขนมหวาน มันม่วงอะค่ะมันมันมือเสือของมัน พระเอกต้นนะจ๊ะที่เพิ่นเอามาฝากพี่ขมอดเนาะจ๊ะ มันเหลือเขากะเราก็เลยว่า สิเฮ็ดขนมหวานไปถวายพระอีก
ขอบคุณครับ
ไปเฮ็ดบุญอีก
มีไปไปนู่นไป
ขอบคุณทั้งผู้ให้นะจ๊ะเนาะ
ไปลงไป
ขอบคุณทั้งพระเอกต้นที่
ไปนู่น
บ่ไปอ้ายเด้อ
ให้มันมากะกะเฮ็ดบุญไปน้ำกันจ้ะ
ไปนู่นไป ไปหาพี่ต้อยไป
กินน้ำแน่เฮ็ดบุญไปน้ำจ้ะพี่น้องจ้าเอาบุญมาฝากทุกพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน แล้วก็ เอ่อ ของของพี่หญิงเล็กเนาะเดี๋ยวเอ่อ วันพระแต่แต่สิเอาไปพร้อมกันกับเอ่อนี่แหละจ้ะ วันพระแต่เอาสิอาจเอาไปพร้อมกันกับอัน กับไอ้ขนมหวานนี่แหละจ้ะแล้วก็ขอบคุณ สาวไทยบ้าน หนึ่งร้อยคะแนนขอบคุณสาวไทยบ้านหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ เดี๋ยวนะหนูเขียนไว้อยู่ เอ่อแล้วก็บ่าว บ่าวเมืองกาญอีกสามร้อยคะแนนเนาะจ้ะเนาะ บ่าวเมืองกาญอีกสามร้อยคะแนนนะจ๊ะเนาะแล้วก็ เตยสิเอาไปถวายพระเนาะค่ะ
แม่
สำหรับ
แม่ แม่
กาแฟ โอ้
เอาไว้ใช่ไหม
ใครอ่ะ
เรื่องกาแฟ
แม่แม่เยอะจัง
ฮะ
ฮัลโหลจ้า
เอามาจากบ้านแม่สวยเหรอ
ดันแรง
จ้า
คนอ่ะ อืม
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเตยส่งไปให้เนาะไอ้เนาะ
เออรุดแล้วรุดแล้ว อ่ะ อ่ะ ปกติมันต้องรุดนะ
อ๋อจ้าจ้าได้ค่ะได้ค่ะ จ้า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  เดี๋ยววันพาหนาเขาได้ไปเฮ็ดบุญน้ำกันอีกเนาะพี่น้องจ้า ศูนย์เก้าหกแปดหนึ่งหกสี่หกหก
มีเยอะเป็นกอง
แล้วก็ ทุก ทุกท่านที่สนับสนุนกาแฟม้าพร้อมสมเนื้อสมหมู ก็ขอขอบขอบพระคุณหลายๆจ้าที่อุดหนุนนั่นเต้าลูกตาลเนาะจ้าเนาะ จังใดกะสิทยอยส่งให้ทุกๆบ้านเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เตยก็สิเคลียร์ของบ้านของวันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่เท่าไหร่เฮ้ยยี่สิบสี่เพราะว่ายี่สิบสี่ก็สิถัดไปเป็นของมือใหม่เด้อจ้าเด้อเพราะว่า ตอนนี้เตยยังค้างอยู่ มื้อนี้เตยส่งไปสิบเอ็ดบ้านตอนนี้ยังค้างอยู่หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก
นี่คือของแม่ที่เอามาจากร้านแม่สวย
เจ็ด
เต็มเลยเอามาเขียน
อ่ามืออื่นก็จะเป็นคิ้วของคิ้วของของมือมือวานนี่จ้ะของมือวานนี่เพราะมือวานนี่มันเข้ามาเยอะเนาะจ้ะก็ทยอยส่งได้ส่งได้ครึ่งนึงแล้วเหลืออีกครึ่งนึงเนาะจ้ะพี่น้อง
นะคะ
มืออื่นก็จะจัดส่งให้จ้ะ
เป็นกอง
ซาแน่ขอบคุณที่ที่เอ่อที่ยังเป็นกำลังใจเนาะค่ะบอก ซาปานใดเพิ่นก็ยังบอกว่าบ่เป็นหยังรอได้ทุกคนก็รอได้ขอบพระคุณหลายๆจ้ะขอบพระคุณค่ะ